เอาไปปลูกเฮ็ดคลิป <laughs> พี่น้องเบิ่งบักฮุงเพิ่นก็หลายหลาย นี่บักเขียบเพิ่นก็เบิดรุ่นแล้วนี่เบิ่งบักฮุง บักฮุงเบิ่งต้นนี่ล่ะ มึงแน่มึงแน่มึงแน่ นี่เพิ่นปลูกไว้ข้างทางนี่พี่น้อง มาขอดอกไม้เพิ่นนี่มึงแน่บักฮุงเพิ่นป๊าด นี่แต่ต้นอันนี้บักเขียบเบิดรุ่นแล้วเพิ่นกินขอกินไข่เพิ่นก็หลาย ติ๊กมาขอดอก งาดอกไม้เพิ่นเบิ่งเบิ่งต้นนี่โพดพ่อบ่พี่น้องมึงแน่เฮ้ย ดกกระดกโพดดกพ่อมึงแน่ บักเขียบก็หลายเด้อพุ่นน่ะนี่เบิดสุดต้นแล้วหล่นละ หี ขอดอกไม้เพิ่นไปปลูก ไปเอาดอกสีชมพูอยู่ซื้อพูน เบิ่งต้นนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่ต้นดกๆ พุ่นน่ะมึงเนี่ยติดทางแม่นหมดเอาโลดพุ่นน่ะเขาเพิ่นก็งาม อีตู้ก็หลาย นี่เบิดสุผักผู้กินขอกินไข่พวกเนี่ยก็บักฮุง <laughs> โอ้ยนี่จะคว้าง <laughs> เอ้
คือว่าได้ช่วงพุ่น
ยถ่ายมาแต่หุ่นแล้วงามมาสั่นนี่
เออพุ่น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  สวยงามสวยงาม
เจ้าของเพิ่นมาค่ะเด้อค่ะนี่ขยันคือหยังนี่
จ้ะ
นี่บักแตงแล้วบักแตงเพิ่นก็มีนี่นี่นี่
เออ เออเออนี่นี่เนี่ย
เอ
นั่นนั่นไป้เบิ่งไว้นั่นแน่มามาเบิ่งเลยสวยๆใหญ่ๆเนี่ย
ยล่ะ อ่อนซ่อนเพิ่นปลูก
ปลูกที่ไว้เนี่ยสวยดอกแต่ว่ามันนี่
ปลูกหยังก็งามเบิดวะนี่
นี่ เอ้ให้หน่อยดู
<laughs> มันอยู่ติดทางนี่พี่น้องนี่มึงแน่มึงแน่
เออ เออ
ว้าโถงเนี่ย มันสิสุกแล้วตัวนี้โปกไว้โปกไว้อืมเดี๋ยวมันสิเห็น
เออ แม่มาเอาหุ่นมัน
มันติดทาง
ก็ได้เห็นแต่บางทีบอกคงแม่
เอ้ย โพดไปปลูกอีหยังก็งามพะอีตูยิงไข่แม่นเบิดบักเขียบ
เออ เออ เออบอกไว้ก่อนคนนี้
เอ้ยก็ขยันขยันโพดดอกอายุหลายปานใดล่ะฮึแม่
อายุแม่บอกสิเจ็ดสิบกว่าแล้วเด้
ปีนี้ ป๊าดเจ็ดสิบกว่านี่พี่น้องนี่มึงเนี่ย
เจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ
แข็งแรง แข็งแรงมากเลยเพราะว่าเพิ่นขยันมันทำมาทำมาหากินขยันแล้วก็
เออ
เฮ็ดเวียกตลอดเนาะ
เก็บบักเขียบเพิ่งจะแล้ว
บักเขียบก็ขายจนว่า
บักเขียบพี่ไก่นี่ราคาดีได้สี่หมื่นกว่าปีนี่สองหมื่นกว่า
ป๊า ดขายบักเขียบได้เงินสี่หมื่นกว่าพี่น้อง
สี่หมื่นเจ็ด
พุ่นน่ะ
พี่ไก่ได้สี่หมื่นสามปีนี้ได้สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดพี่ไก่ได้สี่หมื่นสาม
ปีนี้ดก โอ
เพราะว่าราคาปีนี้มันโลยี่สิบบาทสามสิบบาทเนาะ
้ โอ้ปีนี้ปีนี้มันหลาย
เมียนมันหลายราคามันหน่อย
อืม แม่นเฮาเลยขายหลายๆ
จ้ะแบบว่าพี่ไก่นี่มันราคามันแค่ไอ้สี่สิบก็ลงมาก็ลงมาสามโลร้อยก็คือจบ
อืม อืมมันออกหลายเนาะ
ปีนี้ปีนี้เริ่มแรกได้หกสิบก็ได้หน่อยๆมันเบิดชุดมากก็มาเหลือ
อืม
เหลือห้าสิบต่อมามันสี่สิบต่อมามันเศร้าบาทจบ
<laughs> ว่าสุดท้ายซาวบาทเอาเท่าใดก็ขายของเราเองเนาะ
เออ เน่าถิ่มเบิดกู้น้ำเลย
เออขายบ่ทันขายบ่หวาดบ่ไหว
เฮ็ดผู้เดียวพ่อใหญ่ไปทำงานก่อสร้าง
อืมพุ่นน่ะ
มันน่ายี่สิบหาอะไรตามกันแท่หน้าน่ะ
พุ่นน่ะ หน้ายี่สิบห้าเลยเด้พี่น้อง
ตามกันแท่หน้า
พุ่นน่ะ
ปลูกน้ำกันแท่หน้าล่ะก็ย่างลำบากก็
ในหน้าสวนผสมก็ผสมโพดมีเบิดซุแนวซุอย่าง
ผสมทุกอย่างมีทุกอย่างแต่ว่ามีอย่างละหน่อย
เอ้ย
นี่อย่างละน้อย <laughs> เออเอาโลดเอาโลดเอาไปปลูกลูกเอาเอาให้แน่เอาไปโลดเด็ดเอาเด็ดเอา
มื้อนี้ มาขอดอกไม้เพิ่นเด้พี่น้อง อืม เพิ่นโลกถิ่มกับพวกนั้นพู้นน่ะเพิ่นโลกถิ่มเลยมันหลายหลายแฮง
อืม <laughs>
โอ้ยอ่อนซ้อน ปลูกข้างทางซื่อๆอ้อปลูกเบิดซุอย่างซุแนวเอาสีขาวก็มี
ยายก็มักความสวยงามยายเป็นคนมัก สวยมักงามตัว คน หนูคนอายุเจ็ดสิบแปดสิบมานั่งปลูกดอกไม้เป็นตาอายเล็กน้อยเด้
บ้า
ยายปลูกพอกลางคืน ยังมาแรงมามืดซึบจังว่าปลูกย่านเขาอยากอายคนเพราะว่าเฮามันเฒ่าแล้ว
โอ้ยขยันหลายเฮ็ดฮอดกลางคืนเนาะ
เออเล็กน้อยเล็กน้อยดอกเขามักดอกไม้ตัวมันเป็นผู้เฒ่ามักนะแม่ชอบความสวยงาม
<laughs> บ้ามันงามเด้ดอกไม้
เออชอบความสวยงามตัว เป็นนิสัยชอบความสวย
นี่ ขี่รถมาบ่ได้เบิ่งหยังดอกพี่น้องเบิ่งตั้งแต่ข้างทางรถละสิลงคลองเด้ยะนี่ มันงามเนาะเฮ็ดจั่งใดนี่สีเหลืองก็มี
แต่ว่าไผมาไผกับส้มอยู่ว่ามันสวย
นี่เอ้ย อือบ่ได้ฮอดนาล่ะ
แต่ว่าผู้ลางคนบอกว่ามันหกคนทางแต่ว่าถ้าแบบแบบนี้ก็บ่เห็นผู้ใดไปเที่ยวได้ฟังทั้งนั้นก็ได้
มันงามมันงามเบิ่งแหน่
เพิ่นว่าหกทางดูลางคนเพิ่นบ่ชอบ
อืมงาม
ผู้ลางคนชอบก็ว่าโว้ยมองสบายตา
มาฮอดบ่ได้
ก็แล้วแต่คิดดอกหน้าหน้าจิตตัง
หยังล่ะเบิ่งแต่ดอกไม้ เบิ่งแต่ดอกไม้หนทางก็บ่ได้เบิ่ง <laughs>
<laughs> หน้าหน้าจิตตังแล้วแต่ไผสิคิดผู้คิด
อา
ผู้คิดดีก็ว่าสวยงามผู้คิดบ่ดีต่อเฮาก็ว่ามันหกทางก็บ่เป็นหยังแล้วแต่เพิ่นสิคิด
สวยตัวเนาะ พู้นน่ะบักถั่วก็มี นี่ พู้นน่ะผักอีตู่ก็งาม
ใจไผใจมันล่ะบักทุ่งมันก็ล้มลงหมดนั่นล่ะ
เอ้
ทุ่งก็ได้พุ่นสายพุ่นลงไปจนว่า
ยเบิ่งแหน่พู้น
อืม
พู้นน่ะ
ก็ไปตำยายหมดแพงดอก
หลายโพดบักหุ่ง
ตำมาได้กินนี่ดอก ยายบ่ปลูกขายเดี๋ยวขายจังกินเด้
อืม งามพี่น้องเบิ่งแหน่
เออเดี๋ยวกินจังขายดอก
พู้นน่ะ เฮ้ ยเบิ่งแหน่
ขอบคุณคุณยายผลนะคะ
โอ๊ยเบิ่งข้อยงาม
ที่อนุญาตให้แม่ติ๊กถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งนะความสวยงามความขยันของ
เฮ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะ
คุณยายนะจ๊ะเด้อปลูกเบิดซุแนวซุอย่างเลยจ้ะ
สิเพิ่นว่าเอาบักหุ่งไปกินนำแหน่ว่าซั้นเพิ่นว่า
มีแต่เงินจ้ะนี่ได้แต่เงินนี่ผักอีตู่ก็ขายได้บักหุ่งจักหน่อยเพิ่นก็สิขายบักหุ่งสุกเด้อจ้ะนี่หัวฉิงไคก็บ่อึดเด้อจ้ะเด้อ
อู้อยู่นาก็หลายอยู่ว่าซั้น สวยงามมากเลยค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ จริง ๆ แล้วสวนเพิ่นมีทุกคันแททุกคันเลยจ้ะแบบเป็นตาเบิ่งแรงเด้อจ้ะเด้ออันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
งามงามพี่น้อง ผักอีตู่ผักอีติ้ว เฮ้ย งาม